มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเนาะจ้ะ วันสิตกก็บ่ตก อากาศฮ้อนฮ้อน มาเฮ็ดแนวกินคือเก่า มื้อนี้เมนูผัดผักบุ้งค่ะ ใส่หมูกรอบ อ่ะ ใส่น้ำมันตั้งกระทะ อ้าว เอาผักบุ้งลงไปจ้า ผัดผัดผัด แล้วก็เอาหมูกรอบมาใส่ค่ะ หมูกรอบได้จากเจ้าเก่าแซ่บๆ แล้วก็ใส่ปรุงเครื่องปรุงลงไปค่ะ แล้วก็ผัดโคเล่โคเล่ โอ้ย สุกแล้ว เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิมาตำบักหุ่งพี่น้อง ได้บักหอยมา เอื้อยเพิ่นเอามาฝากค่ะ ตำบักหุ่ง เอาใส่เครื่องลงไปก่อน บีบบักนาวใส่ ปลาแดกขาดบ่ได้เด้อจ้า ของอีสานบ้านเฮา ใส่น้ำปลา ชูรส น้ำตาลนิดหน่อย โคเล่โคเล่โคเล่ใส่กันเด้อบัดนี้ ยั่วยั่วก่อน บัดเฮาก็จั่งเอาเส้นบักหุ่งใส่ค่ะ เอาเส้นบักหุ่งใส่ บัดนี้ก็จั่งตำโคเล่โคเล่โคเล่ใส่เนาะค่ะ บักหอยเฮาก็ลวกให้มันสุกก่อนจ้ะ ก็ตำโคเล่โคเล่ใส่กัน ตักออกใส่จานตั๊วจ้าบัดนี้ แล้วล่ะเด้อค่ะ นี่ตำบักหุ่งใส่หอยเนาะค่ะ แซ่บอยู่เด้ ซิมเบิ่งก็แซ่บ ปรุงเทื่อเดียวเลยค่ะ น้องแขกปรุงเทื่อเดียวก็แซ่บแล้วพะนะ เบิ่งแหน่ หน้าตาน่ากินคือหยังนี่จ้ะ ตักข้าวมาพี่น้อง ตักข้าวมากินนำกันเด้อจ้า